Don't lie.
อย่าโกหก
Go away.
ออกไป
Take time.
ใช้เวลา
I'm starving.
ฉันหิวมาก
No worries.
ไม่ต้องห่วง
Stay away.
อยู่ห่างๆ
Guess what?
มีอะไรจะบอก
Why not?
ทำไมล่ะ
Please wait.
รอก่อน
Come in.
เข้ามา
Of course.
แน่นอน
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้
Not yet.
ยังเลย
Right here.
ตรงนี้
Never mind.
ไม่เป็นไร
Let's see.
คอยดูกันสิ
Try again.
ลองอีกรอบนึง
No problem.
ไม่มีปัญหา
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
So pretty.
สวยมาก
What's this?
นี่คืออะไร
I'm alone.
ฉันอยู่คนเดียว
I'm leaving.
ฉันไปละ
Have fun.
มีความสุขนะ
I'm done.
ฉันเสร็จละ
Good point.
พูดถูก
Hang on.
รอแป๊บ
Carry on.
ทำต่อ
So nice.
ดีมาก
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ